ไปที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะ จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักเด็กอัจฉริยะคนหนึ่ง ใครๆเนี่ยเขาก็อยากจะมีลูกเป็นอัจฉริยะนะเตยแต่ครอบครัวนี้ค่ะ
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าโชคดีของแม่หรือว่าโชคดีของลูกนะคะ
ค่ะยังไงคะ
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยดันมีลูกที่สอนออกมาแล้วจำง่ายจำเก่งจำได้ทุกอย่าง
อืม
ส่วนลูกเนี่ยก็ดันมีคุณแม่ที่เป็นคุณครูแน่นอนว่าอาชีพคุณครูนะคะก็จะสอนอะไรได้เก่งกว่าอาชีพอื่น
ค่ะ
ๆ อยู่แล้วค่ะ ผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็เลยเดินทางไปที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาทันที หลังจากได้รับแจ้งว่ามีเด็กคนหนึ่งนะคะ ความจำดีมาก สามารถเล่าเรื่องราวต่างๆ ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลักวิชาการหรือว่าเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ต้องขอบอกว่าเห็นตัวเท่านี้อายุสี่ขวบเท่านั้นเองนะเตย
อืมดูพูดเก่งมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ น้องคนนี้นะคะ ชื่อว่าน้องดาการดารักมณีค่ะ ชื่อเล่นว่าชื่อน้องต้นหอมนะคะ อยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งโรงเรียนกุลโนอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยนางสุกุมารรักมณีนะคะ คุณแม่เนี่ยเป็นคุณครูค่ะอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังน้องคนนี้เขาพูดกัน
ส่งเลือดแดงไปที่ซ้ายบน ซ้ายบนก็ส่งมายังซ้ายล่าง ซ้ายล่างเป็นห้องขนาดใหญ่ ผนังหนา และแข็งแรงที่สุด ทำการบีบตัวอย่างแรง เลือดก็จะไหลไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย
ค่ะอ่านี่นะคะก็คือเป็นการเล่าเรื่องระบบไหลเวียนโลหิตเออแล้วก็ระบบการย่อยอาหาร
อืม
แล้วน้องก็ยังเล่าได้อีกหลาย ๆ เรื่องเลยนะเตย
ใช่เตยจำได้ว่าไอ้เรื่องระบบการทำงานของหัวใจเนี่ยคือเรียนตอนป
ค่ะ
สี่นะคะสิบขวบนี่คือ่ยังจำไม่ค่อยจะได้เลยนะ
ใช ใช่แล้วค่ะก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยเป็นโชคดีของน้องเขาที่เป็นคุณที่คุณแม่เนี่ยเป็นคุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ
อืม ค่ะ
คุณแม่เขาเล่าว่าตอนที่สอนวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะสอนในบ้านเพราะว่าเป็นการสอนเหมือนสอนพิเศษอะให้กับเด็กชั้นป
อืม
ห้า ป หกที่บ้านนะคะ
ค่ะ
น้องต้นหอมเนี่ยก็จะนั่งฟังไปด้วย จนสามารถจำเรื่องราวต่างๆ ที่คุณแม่สอนได้นะคะ แล้วก็สามารถนำมาเล่าได้อย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วน
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งคุณครูประจำชั้นของน้องต้นหอมนะคะ ก็เล่าว่าน้องต้นหอมเนี่ยสามารถจำได้ทุกอย่างที่คุณครูเล่าเลยนะเตย ไม่ว่าจะเป็นคำกลอนต่างๆ นิทานเรื่องต่างๆ หรือว่าเรื่องที่ได้เรียนไปในแต่ละวันนะคะแล้วน้องต้นหอมเนี่ยก็สามารถนำเรื่องที่คุณครูสอนไปเล่าให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังได้อย่างถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าเทียบกับเด็กๆวัยเดียวกันนะคะ ก็ถือว่ามีความจำเป็นเลิศ แล้วก็พูดจาฉะฉานกว่าเด็กในวัยเดียวกันอีกด้วย
อืม เรื่องแบบนี้ก็ต้องชื่นชมคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยนะแตงที่เลี้ยงลูกได้เก่งจังเลยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ บางทีนะเตยช่วงเวลาของการตั้งท้องเนี่ยก็มีผลนะคะ
ยังไงคะ
เพราะว่าตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่คุณแม่น้องต้นหอมตั้งครรภ์เนี่ยเขาเล่านิทานแล้วก็อ่านอะไรไปน้องก็อาจจะฟังไปใช่ค่ะอืมก็ต้องขอชื่นชมด้วยนะคะ
เออ ค่ะ อาจจะมีให้ฟังเพลงด้วย ค่ะมาของแตงเป็น